คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา test ท่ออีกแล้วซึ่งเราจะท่อใหม่นี่ก็วันนี้เรามีตัวขี่นะตัวขี่ก็จะมาเชงให้ดูสักสองสามรอบเนาะเนี่ยเสื้อทุกคนดูเสื้ออันนี้เป็นเสื้อสร้างเดชวิทยานะ ใส่แล้วทรงพลัง <laughs> ไม่ใช่อย่างวะ เออนั่นแหละเป็นเสื้อตัวขี่อ่ะเออไม่ค่อยเต็มระบบหน่อยเนาะวันนี้เราก็จะมา test เดี๋ยวท่อกัน อันนี้เป็นท่อของ NTB นะครับเป็นท่อของหนึ่งห้าบอ นี่ใครสนใจก็เนี่ยนะเดี๋ยวขึ้นให้อันนี้เป็นท่อสเต็ปห้าสามนะก็สั่งมาเป็นท่อแข่งนะใบเนี้ยมาดูจากคอท่อแล้วกันนี่คอท่อ มันก็จะเป็นคอท่อไล่นะถ้าเป็นท่อแข่งก็ประมาณนี้ไล่ยี่แปดมาประมาณนี้ แล้วก็มาสวมตรงนี้ แล้วเราก็จะล็อกด้วยอันนี้ ทรงอย่างสวยอ่ะเออเดี๋ยวไป test ให้ดูแล้วกันเนาะผมไม่ได้ขี่นะผมให้ตัวขี่ขี่ ผมขี่ไม่สุดไงโอเคเดี๋ยวว่าไปตอนที่แบบไป test ท่อดีกว่าเนาะ แถวนี้มันไม่ได้ไปเป็นกลางหมู่บ้านโอเคเดี๋ยวไปดีกว่าไป โอเคครับเราก็จะมา test ท่อเอ่อหนึ่งห้าบ่อเนาะเป็นท่อ NTB ใช่ไหม เออใช่โอเคเป็นท่อสเต็ปห้าสามนะครับเราก็จะใส่บักทอง อี แปดห้า โอเคมาดูกันว่าเสียงจะประมาณไหนแล้วก็รอบจัดขนาดไหนก็โอเคก็ไปชมกันเลยไม่ให้ตัวขี่ขับนะขี่ซิ่งแต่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  ต้องรอเครื่องร้อนก่อนเนาะไหนลองเบิ้ลโชว์หน่อย โอเค ยอดบ่ยอดบ่
อะไร
ยอดบ่
เกียร์สองก็คืออันนี้วะ
แต่แฟนบ่
อืม
นิ่งนะ หรือว่านิ่งนิ่ง
เอาทางนี้วะ นี่ก็ เออมาจังหวะเลยวะ เออนอนเบิ่งกันวะ
ได้อยู่ตัวน้อย
เอาออกไปนี่เนาะ
เออ เอาเรื่องเอาเรื่อง แรงวะ ลองไหม
บอบอ
อ๋อต้องลองแล้วเนาะ
คิวคิว
คิวคิว โอเคก็นั่นนะก็ท่อคือถือว่ารอบจัดมากเลยนะใครแบบสนใจก็ไปสั่งได้นะ ส่วนราคาก็ไปคุยกันเองนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่สเต็ปเนาะสำหรับคนที่แบบอยากได้ท่อหรือแบบอยากได้แบบท่อเผื่อไว้เนาะเป็นสเต็ปลูกเดิมถึงห้าสามประมาณเนี้ยหรืออยากได้แบบแข่งหน่อยมันก็จะแบบราคาก็จะอีกอันเนาะ โอเคเดี๋ยวเนี่ยมาแล้ว
บอยบอยอย่ามาบังเฟรม
สงสัยจะหมอมาแน่นี่ หมอมาแล้วซูมซูม เราไม่ได้หมอบ ก็สวยเนาะ ซูมดิ
จะไม่ลงคลองมา
ว้า ได้มาให้ดร๊ากอายครับด้วย ดร๊ากอายอยากขี่ด้วยอ่ะ เกียร์ถอยหลังเว้ย
ไม่ยัง
เกียร์ถอยหลัง
จวด
น่าจะเหยียบเกียร์บ่นั่น
เหยียบสุด
เออ ขี่ไปเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองตื้อถอยมาเกียร์หนึ่งอ้องงเลย รถสะบัด โอ้น่ากลัวน่ากลัว
เดี๋ยวเสียสามสันลงไป
เห็นอยู่แอบริมเส้นนี่โอเคอีกสักรอบไหมเขาเรียกว่าอะไรท่อยิงเหรอ
มันถึง
มันเป็นโหมดยิงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยท่อเท่ว่ะ โคตรทนอ่ะเออ
เป็นแปลกๆอ่ะ
เสียงเดินโคตรเท่อะนั่นนั่นนั่น เหมือนมันรอบตัดให้เลยแต่แต่เมื่อกี้รอบต่ำเนาะ ถือว่าจวดนะท่อไปเนี่ยแล้วก็รถเปลี่ยนด้วยคือแบบสเต็ปนี้คือแบบทนมากห้าสามลังเดิมนะใครอยากทำก็ไปทำได้เออเหมือนเอ่อรถพีซิ่งห้าสี่เนาะ จวดว่ะ
ไอ้ยุแต่มันแตกเร็ว
เออ เออมันต้องแบบทำให้จบเว้ย ส่วนมากเขาจะเล่นห้าสามเนาะพวกร้อยสิบก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเอาอีกสักรอบไหม
อืม
เอาแบบหล่อๆด้วยมึงดูล้อฟรีนะ
มันเจอ
ฟรีโคตรยาวคือมันล้อล้อไม่ติดพื้นอ่ะเออ
นะครับ แห้งแตก เป็นอย่างเข้าไปให้
อืมไปเลย เบิร์นเบิร์นเบิร์น ไปดีๆ ทำไมมันออกนิ่งวะเออ เราเราไม่สุดไง เราไม่ต้องพูดถึงเราไม่ใช่ตัวขี่ไงเดี๋ยวแต่ว่าขี่ได้อยู่นะขี่เล่นเนาะ เนี่ยเราแบบซับเบ้าเมื่อกี้ น่ากลัว อะไรเดี๋ยวให้ให้ตากล้องขับไหม
บอบอบอ
ขับไม่เป็นดอกอันตราย
มึงยับออก
ใจจริงอยากสับยกนะแต่กลัว
ยังว่าบังเฟรม
กลัวโซกากายกรรมเนาะ ตีลังกาอีกรอบ <laughs> โอ้รอบโคตรตึง รถโคตรหล่อทุกคนเออ ดูไฟดิ โคตรดูเนาะ
แต่มันบ่โดดคือท่อไปนั้นวะทับสอง ตัวนี้บ่ค่อยโดดท่อไปนั้นเกิดคือบ่
โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการเทสท่อใครชอบก็นั่นแหละอันตรายนะคลิปนี้ก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ ก็นะ อันตราย คือผมก็นั่นแหละทุกครั้งที่ออกก็อันตรายทุกรอบอ่ะก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์นะครับเพราะว่าการออกแบบนี้มันอันตรายเออหลายรอบแล้ว ก็ไปแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกี่นาทีละ
แปด
แปดโอเคไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อีกสักรอบไหม เออก่อนกลับเนาะแล้วก็กลับเลยเออใช่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรถมา โอเค แล้วสุดท้ายแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวเตรียมรถก่อน เออ ผมว่าต้องมีคอมเมนต์นี้แน่เลยคือแบบเฮ้ยพี่ไม่รอตากล้องเหรอโอเคตากล้องขึ้นรถเหรอ กลับบ้าน ลืมตากล้องเออ โอ้รถไม่ติดเลย